สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มแพะพี่สงค์จ้านะครับ มาดูเจ้าฟ้าใสนะครับกำลังเจ็บท้องออกลูกนะครับ เดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวแรกออกแล้วนะครับ ลูกฟ้าใสนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ ว่าจะมีอีกไหมนะครับ
ตัวผู้หรือตัวเมียน้องภู
ต้องดูแล้วตัวผู้ตัวเมีย
ลูกอุ้ย
ผู้ครับ ผู้ครับ
เฮ้ยแต่สวยแล้วเว้ย
ได้ตัวผู้นะครับตัวนี้ตัวแรก
สวยด้วย
แต่ขามันไม่ล่ำไง
เดี๋ยวรอว่าจะมีอีกตัวไหมครับต้องดูนะครับ
ไม่ล่ำล่ำ ขามันไม่ล่ำแล้ว
ครับตอนนี้กำลังเลียลูกอยู่นะครับ
ออกมา
เจ้าฟ้าใสนะครับออกมาแล้วนะครับ
ขามันยาวเกินไง
ตัวแรกออกมาเป็นตัวผู้เลยนะครับ รอลุ้นนะครับ ว่าจะมี กี่ตัวครับ
มี มันยังไม่แตกเลย
นี่กำลังเลียลูกมันอยู่ทำความสะอาดลูกมันอยู่นะครับ
ตอนแรกก็ตัวผู้
ถุงมือเราไว้ไหนของพ่อ
อยู่คอกนู่นนะ
ไปเอามาไป
อยู่บน คอก
พอถึงเวลาถุงมือซื้อมาไม่ได้ใช้
เห็นไหมล่ะ ตัวแน่นอน เดี๋ยวสิเพราะว่าพ่อมันอยู่
นี่นะครับ นี่กำลังออกมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้
มันมีเสียง ตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ตัวเมีย
นี่นะครับออกมา
ตัวเมียคร
ตัวันี้ตัวเมียนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ
บ ลูกเมีย
ได้ตัวเมียนะครับ ตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวมันออก
นี่นะครับ
เมียสรุปมีแค่หัวเดียวนะ
รอลุ้นอีกนะครับ ว่าจะเหลืออีกไหมนะครับ
แต่ตัวเมียเล็กอยู่อะ
นี่นะครับ ออกมาสองตัวแล้วนะครับ ตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ
กำลังหาเลย
ต้องรอลุ้นอีกนะครับ ว่าจะมีเพิ่มอีกไหมนะครับ เจ้าฟ้าใสนะครับ
สวยนะ ไม่มีด่าง
ก็สวยแล้วแค่ขามันไม่ล่ำมากเนาะ
โอ้มันก็ต้องเลี้ยง
รอลุ้นนะครับ ตัวที่สามมันจะออกมาไหมนะครับ นี่นะครับกำลัง กินนมนะครับ ออกมากำลัง ออกมาเมื่อกี้นี่ก็จะกินนมเลยนะครับ
โอเค โอ้ย กินนมดีก็ได้นม นิดนึงลูก
ไม่โดน
ไม่โดน เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินเอานายกินก่อน โอ้ มันหนีบเรา ไป
ได้2ตัวแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะ มีอีกตัวหรือเปล่านะครับ
ครูเอาผ้ามากูอีกมากูตรงเนี้ย
อาจจะมี2 ตัวหรือ3ตัวนะ
ครู เอาผ้ามาปูตรงเนี้ยมันเปื้อน น้องก็จะเดินไปหาหนมมันน่ะ
ที่น้องเดินเป็นรอดแม่ก็ฝึกให้ทรงตัวให้น้องก่อน
มันลื่นไหมผ้าเนี่ย ต้องเอาอีก
นี่ครับ ลูกมันกำลังจะมาหัดกินนมแล้วนะครับ กำลังเดินนะครับเพิ่งออกเมื่อกี้นี่ เดินตะปะแล้วนะครับ แม่ก็กำลังเลียนะครับ ไม่รู้ว่าจะมี เพิ่มอีกตัวหรือเปล่านะครับ
แล้วยัง เดี๋ยวมันก็มีน้ำนมให้ลูกมันด้วย
นี่ครับสรุปแล้วน่าจะออกแค่2ตัวนะครับนี่ครับ เจ้าฟ้าใสนะครับ ได้2ตัวนะครับผู้1ตัวตัวเมีย1ตัวนะครับนี่นะครับ ที่เราเห็นนะครับ
อุ้ยฉันได้ผู้ชายตัวผู้ชายเลย
ตัวผู้1ตัวเมีย1นะครับคิดว่าจะได้3ตัวได้2ตัวนะครับแต่ครั้งที่แล้วนั้น กล้วยไอ้ ฟ้าใสออก1ตัวนะครับ ออกเจ้ากล้วยหอมนะครับ แต่นี้ได้2ตัวก็โอเคแล้วนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับผม